ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมากับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะ วันนี้ผมมากับแบรนด์ STR นะครับ นี่ แบรนด์ STR นะ เป็นอะไรนะครับ ไม่มีบอกเลยนะ เปิดดูแล้วกัน เปิดมาเฟรบนี่ ด้านในนะครับ นี่เอ่อ คิว อาร์ code นะครับ ลงทะเบียนรับประกันสินค้าออนไลน์ นี่ดูของแถมก่อน มีอะไรบ้างนะครับ นี่มีดอกไขควงนะครับหนึ่งชุด มีตัวคลิปเหน็บเข็มขัดนะอะแดปเตอร์ ดอกเจาะไม้นะครับสี่ดอก อ๋อ นี่อะแดปเตอร์ที่ใส่กับดอกไขควงของแถมก็โอเคนะ ใช้ได้นะครับ อ่า มีคู่มือให้นะครับอ่าของแถมก็ยังมีอีกนะครับ นี่เป็นใบขัดเป็นขนนิ่มๆนะครับ แล้วก็นี่เป็นใบขัดกระดาษทรายนะ โอ้ แถมมาสองใบนะครับ เบอร์ร้อยเนี่ยใช้กับอะแดปเตอร์ตัวนี้ ก็ของแถมเยอะนะ แค่ของแถมนะ อ่า มีแท่นชาร์จ ตัวนี้แท่นชาร์จอยู่ที่สองแอมป์นะครับ แขวนได้ แบตเตอรี่ สี่ แอมป์อีกสองก้อนเลยนะครับ เฮ้ย โอเค โอเค แถมเยอะอยู่ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ เรามาดูซิว่ารุ่นอะไรนะครับ เปิดดูนะครับเฟรบนี่ ชื่อรุ่นนะครับ STR เจ็ดหนึ่งสอง นะครับ สีสวยดีนะ การตัดสีกันค่อนข้างโอเคเลยสำหรับผมนะ ผมชอบ น่าใช้ดีนะครับ น่ารักดี อ่ะดูสเปคคร่าวๆก่อนนะครับ แรงบิดนะ หกสิบ นิวตันเมตรนะครับ ใส่ดอกได้ สิบ มิล แล้วก็ที่เบอร์หนึ่งนะครับ ความเร็ว สี่ร้อยห้าสิบ รอบนะครับ เบอร์สองอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย รอบต่อนาทีนะครับ เฮ้ย มีระบบกระแทกด้วยนะ เฮ้ย จริงอ่ะ ความพิเศษของเขานะ ก็คือมันสามารถถอดหัวได้นะครับ ซึ่งสว่านถอดหัวส่วนใหญ่จะไม่มีระบบกระแทกนะ แต่ว่าในตัวนี้นะครับ มันจะไม่มีหัวเปลี่ยนมาให้นะครับ ซึ่งในตลาดก็จะมีหัวเปลี่ยนขายอยู่นะครับ ลักษณะของหัวเนี่ยมันจะคล้ายๆกัน อันนี้ผมลองเอาหนึ่งตัวนะครับ ก็คือเป็นอะแดปเตอร์เอาไว้จับดอกไขควง จะใช้ง่ายนะ เวลาเราใช้พวกไขงานอะไรพวกนี้นะ ใส่ดอกหกเหลี่ยมเข้าไป คือของยี่ห้ออื่นไม่เกี่ยวกับเขาเลยนะครับ ลองดูซิว่าใส่ด้วยกันได้ไหมนะครับ เออ ใส่ได้ครับ เห็นไหมหมุน เห็นไหมหมุนนะครับ หมุนตามนะครับ แสดงว่าใส่ได้แน่นอน เฮ้ย โอเค ตัวสว่านตัวนี้เนี่ย มันคือสว่านกระแทกเลยนะ เพียงแต่ว่าเป็นสว่านกระแทกที่เปลี่ยนหัวได้ ระหว่างตัวหัวจับดอกสว่านกับหัวจับดอกไขควง ซึ่งคุณสามารถไปหาเนี่ยซื้อในท้องตลาดเนี่ยที่เป็นแบบเนี้ยใส่ได้เลย เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเป็นหัวอื่นๆนะที่มันเป็นแบบ เก้าสิบ องศา หรือว่าหัวที่แบบเป็นแบบชิดกำแพงอะไรเงี้ยตัวนั้นน่ะจะใส่ไม่ได้ เพราะว่าตัวนี้เขาจะไม่มีเป็นเขาเรียกเป็นหยักๆพวกอะแดปเตอร์ประเภทนั้นนะครับ เห็นไหมมันจะเป็นเรียบๆ เพราะฉะนั้นน่ะตัวเนี้ยนะครับจะใส่ได้สองแบบก็คือหัวจับดอกสว่านกับหัวจับดอกไขควง ข้อดีของมันก็คือถ้าเกิดหัวจับดอกสว่านเราเสียเนี่ยเราสามารถหาซื้อตัวเนี้ยเปล่าๆเนี่ยมาใส่ได้เลย เออ อันนี้ดีนะครับ แค่นี้ก็เพียงพอละ ตัวเนี้ยให้มาคือมีระบบกระแทกด้วยนะครับ เออ ผมว่าโอเคนะ เพราะว่าถ้าเกิดมันแถมเยอะกว่านี้มันก็จะแพงขึ้นนะ แต่ตัวเนี้ยราคาเบานะพันต้นๆเท่านั้นเอง โอเคนะสามโหมดนะครับ มีไขมีเจาะแล้วก็มีกระแทกด้วย แล้วก็มีระบบคลัตช์ตรงนี้นะครับ ระบบคลัตช์ตัวนี้จะใช้กับระบบไขนะ คลัตช์มีทั้งหมด ยี่สิบ เบอร์ แล้วก็ตัวนี้เกียร์หนึ่งเกียร์สองนะครับ เนี่ยปรับได้เลย ปรับเบาด้วย ตรงนี้นะดีไซน์นะครับหุ้มยางทั้งหมดเลยด้านหลังอันนี้คือดีมากซึ่งบางแบรนด์เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะดีไซน์ตัวนี้มียางเท่าไหร่ละเพราะว่ามันจะมันจะดีไซน์ยากนะให้มันดูเท่นะแต่ตัวนี้ยังอยู่ยางนี่หุ้มแบบทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยลงมาลามมันถึง grip เลยเห็นไหมเนี่ยเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับลงมาถึง grip นี่ก็เป็นยางเลยแล้วก็ดีไซน์ตัว grip นี่ก็เหมือนกับ Makita เลยนะทรงนี่คือเข้ากับมือคนแบบเอเชียเป๊ะๆเลยเออยางนี้โอเคมากเลยนะหนาด้วยนะ เนี่ยลงมาถึงข้างล่างนี่เลยนะ แล้วก็เขียนว่า brushless นะครับภาพรวมไม่มีอะไรเยอะเลยนะครับแต่ก็ถูกใจผมนะคือมันถูกใจตรงที่ว่ามันเป็นสว่านกระแทกด้วยนะแล้วเปลี่ยนหัวได้อีกต่างหากนะครับคือค่อนข้างจะครบเลยอ่ะนี่ดอกจอเหล็กของผมนะ อ่ะตรงแนวเลยอันนี้เบอร์สอง เห็นไหมตรงมากเลย เป็นอะแดปเตอร์ตัวนี้ไม่มีปัญหานะเรื่องการจับดอกตรงไม่ตรงนะครับที่ผมจะไป test นะที่แบบเน้นๆเลยคือเอาไปกระแทกนะเจาะปูนดูซิว่าอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับมันเป็นอะแดปเตอร์ด้วยนะเราไปเจาะปูนด้วยจะเป็นไงนี่เป็นครั้งแรกที่ผมเจอที่สว่านเปลี่ยนหัวได้แล้วมีระบบกระแทกเดี๋ยวไปลองตั้งแต่โหมดไขเลยนะครับไปเริ่มแรกนะครับผมจะปรับไปที่โหมดไขเกียร์หนึ่งแล้วก็ผมจะปรับคลัตช์ไปที่เบาสุดว่าจะเป็นยังไงนะครับนี่ผมใส่อะแดปเตอร์ที่เขาแถมมาเลยนะครับก็คือจับดอกสว่านผมลองใส่กับดอกไขควงนะครับดูความนิ่งนะ เห็นไหม โคตรนิ่งนะ เนี่ยถ้าใครได้ไปไม่ไม่ต้องไปซื้ออะแดปเตอร์เปลี่ยนนะก็สามารถใช้ได้นะครับเพียงแต่ว่าความสะดวกในการเปลี่ยนไอ้ดอกไขควงเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงนะแต่ถ้าคุณไปซื้อไอ้ตัวอะแดปเตอร์ดอกจับดอกไขควงร้อยบาทเองมั้งก็จะใส่ดอกไขควงได้สะดวกมากขึ้นแค่นั้นเองนะครับแต่ตัวมันเองเนี่ยจับตรงแนวเลย เห็นไหมเกียร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งคลัตช์หนึ่งคือเบาสุดละหนึ่งสองสาม อ่ะลงไม่สุดนะคลัตช์เบอร์หนึ่งถือว่าโอเค ถือว่าคลัตช์เบาดีแค่หนึ่งส่วนหนึ่งส่วนสี่นิ้วเท่านั้นเองนะครับเล็กมาก อ่ะผมจะปรับขึ้นไปนะครับประมาณสักเบอร์สี่หนึ่งสองสาม ไงเห็นไหมหัวจมพอดีเป๊ะถือว่าคลัตช์อ่อนดีนะครับไม่แข็งมากสามนิ้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนอะแดปเตอร์นะครับสมมติว่าถ้าเกิดคุณไปซื้ออะแดปเตอร์เปลี่ยนอ่ะเนี่ยเปลี่ยนอะแดปเตอร์เป็นจับดอกไขควงแล้วนะครับมันก็จะง่ายเรื่องการใส่ดอกไขควงนะครับเนี่ยนะมันจะสะดวกตรงนี้แหละอ่านี้ดอกสามนิ้วนะครับประมาณสักเบอร์หกเกียร์หนึ่งเหมือนเดิมนะครับหนึ่งสองสาม อ่ะพอดีมีโดดบ้างเพราะว่ามุมในการวางมือผมมันไม่พอดีนะครับ เนี่ยสกรูสามนิ้วไม้เนื้ออ่อนเนี่ยเบอร์หกเท่านั้นเองนะและนี่มียี่สิบเบอร์ทีนี้อ่ะผมปรับไปใช้ของเขาเองนะจะได้รู้ว่าของเขาเองเนี่ยประสิทธิภาพเป็นยังไงใช้ลูกบล็อกสิบสามมิลนะครับไขสกรูตัวนี้นะ diameter ประมาณเก้ามิลนะปรับคลัตช์ไปที่แรงสุดนะครับคือยี่สิบนะดูซิว่าจะลงประมาณไหนนะครับคือลงไม่สุดแน่นะครับหนึ่ง สอง สาม โอ้โห เดี๋ยวนี่เป็นสว่านไซส์เล็กตัวแรกๆไม่กี่ตัวนะครับเท่าที่ผมลองมามีตัวเดียวที่ผมเคยไขลงเนี่ยที่คัดเบอร์ยี่สิบจนสุดนะครับปกติต้องปรับเป็นโหมดเจาะนะครับถึงจะลงนะนี่คัดเบอร์ยี่สิบลงเลยนะครับนี่ตัวที่สองนะที่ผมเจอนะแรงครับแรงบิดที่ยี่สิบแรงอยู่ ใช้ได้ตัวนี้ใช้ได้เพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ต้องลองที่โหมดเจาะเลยครับแค่โหมดไขอย่างเดียวก็ลงสกรูตัวใหญ่ได้แล้วใครดูรีวิวผมบ่อยๆจะรู้นะครับว่าที่คัดเบอร์สุดของเขาเนี่ยจะลงสกรูตัวใหญ่เมื่อกี้อย่างมากก็ครึ่งอันนี่ลงสุดเลยนะถือว่าโอเคนะใช้ได้เลยอ่ะทีนี้มาดูเจาะไม้นะครับซึ่งมีคนคอมเมนต์มาบอกว่ามาเพื่อดูรีวิวเจาะไม้แล้วคลิปนั้นไม่มีเจาะไม้เขาบอกเขาเสียใจมากนะครับ <laughs> ผมก็เพิ่งรู้ว่ามีคนรอดูคลิปรีวิวเจาะไม้นี่ด้วยนะครับอ่ะผมก็เลยเอาตัวนี้นะมาเจาะไม้ให้ดูเมื่อกี้ยิงไอตัวสกรูตัวใหญ่ยิงลงนะที่คัดยี่สิบเลยนะนะผมจะลองเอาคัดยี่สิบเนี่ยหมดไขนะดูซิว่าจะลงไหมนะครับเพราะว่านี่มันจะเจอแรงเขาเรียกแรงเสียดทานแรงบิดที่มันย้อนกลับค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะลองดูนะอันนี้ครั้งแรกนะที่เอาหมดไขนะมาเจาะไม้นะครับดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับไปหนึ่งสองสาม โอ้โห ลงอ่ะหูยอ่ะผมเปลี่ยนเป็นโหมดเจาะนะ ปุ๊บนี่โหมดเจาะคัดนี่ไม่เกี่ยวเลยนะ เนี่ยผมบิดคัดไปที่หนึ่งเลยเนี่ยเนี่ยบิดคัดไปที่หนึ่งเลยตอนนี้คือโหมดเจาะล้วนๆนะครับอ่ะลองเจาะอีกทีหนึ่งเออว่ะตัวแรกเลยนะแรงบิดสูงมากนะโหมดคัด เนี่ยลงแบบโอ้โห ชิวๆเลยนี่ นี่โหมดเจาะลงถึงสุดท้ายไม่ต้องโยกเลยนะคือพรวดลงมาเลยนะครับปกติลงสุดท้ายเนี่ยมันจะมีช่องว่างของความบางของไม้นะซึ่งตัวนี้มันเจาะไม่โดนต้องโยกนิดนึงแต่นี่คือลงพรวดเลยเฮ้ยตัวนี้สร้างความประหลาดใจให้ผมอีกแล้วนะนี่เจาะไม้เจาะได้แล้วเจาะง่ายด้วยทีนี้มาเจาะเหล็กผมจะปรับตัวนี้นะไปที่เกียร์สองนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่ารอบนะปรับตัวนี้ไปที่โหมดเจาะเหมือนเดิมใส่กระดอกเจาะเหล็กนะครับเจ็ดมิลเอ่อเหล็กหนาหกมิลนะครับหนึ่ง สอง สาม กดน้ำหนักลงไปด้วยนะครับ อ่ะถึงแล้ว อ่ะเรียบร้อยเห็นไหมครับเหล็กหนาหกมิลปกติผมจะเอาเหล็กประมาณสี่มิลนะนี่หนาหกมิลนะลงพรวดๆเหมือนกันนะครับโหมดสองนะครับเจาะลงเจาะเหล็กเหลือๆครับ ง่ายๆด้วยเจาะปูนครับเรามาดูซิว่าอันนี้เขาใส่มาผิดหรือเปล่านะว่ามีโหมดเจาะปูนด้วยนะครับอย่าลืมว่านี่ยังมีอะแดปเตอร์อยู่ด้วยนะครับผมใส่กับดอกเจาะปูนแปดมิลนะครับนะแล้วปูนตัวนี้นะครับคือหนาแบบนี้เลยนะนี่ความหนาของปูนนะครับดูซิว่าตัวนี้จะเจาะลงไหมนะไม่มีอิฐมีแค่หินทรายแล้วก็ปูนเท่านั้นลองดูว่ามันกระแทกก่อนหรือเปล่า เฮ้ยกระแทกด้วยนะไป ลองดูนะครับหนึ่งสองสาม โห ทะลุครับ นี่เหมือนจะไม่ไหวนะโหแต่มันเอาอยู่นะครับแล้วก็ไม่ดึงออกด้วยนะคือพรวดเดียวเลยนะครับกะดูที่ว่ามันจะทนไหวไหมนะครับลงจนถึงข้างล่างเลยนะครับสุดดอกนะครับลงได้ไม่รู้อัตราการกระแทกนะว่าเร็วเท่าไหร่นะครับแต่ถือว่าเจาะได้ไวนะครับและนี่สว่านตัวเล็กนะลงไปนี่เจอหินแน่ๆอยู่แล้วแต่มันก็ทะลุผ่านได้ใช่ไหมแล้วเป็นสว่านที่มีอะแดปเตอร์ตัวแรกนะที่ผมเจอนะครับอาจจะมีมานานแล้วแต่ผมไม่รู้นะครับเฮ้ยประทับใจไปไปสรุปกันครับโอเคนะครับก็มาสรุปกันนิดนึงนะสำหรับเจ้าตัว STR เจ็ดหนึ่งสอง ตัวนี้นะครับเซอร์ไพรส์ผมจริงเพราะว่านะกล่องก็ไม่ได้บอกประสิทธิภาพอะไรมากมายเลยแต่ตัวมันนี่คือเซอร์ไพรส์ผมจัดๆเลยนะครับตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless นะความลงความแรงมันหายห่วงแต่มันหายห่วงซะจนแบบมันดีกว่าตัวอื่นที่ผมเคยรีวิวอ่ะอันแรกเลยคือโหมดไขผมสามารถไขเนี่ยนะครับนี่น่าจะเป็นตัวแรกๆเลยมั้งนะครับที่สามารถไขไอ้สกรูตัวนี้ลงได้จนสุดนะครับนะเพราะฉะนั้นคลัตช์มันค่อนข้างแข็งนะครับแต่กลายเป็นว่าเบอร์หนึ่งอ่ะก็ยังเบานะครับเอาสกรูตัวเล็กอ่ะยังลงไม่สุดเลยนะแสดงว่าคลัตช์มันเบามากที่เบอร์หนึ่งใช้ระบบคลัตช์ได้แบบเต็มประสิทธิภาพเลยนะครับจากเบาสุดมาแข็งสุดได้เลยนะส่วนโหมดเจาะอะแดปเตอร์ตัวนี้เอาหมดนะไม่ว่าจะเจาะไม้นะใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้ยี่สิบห้ามิลนะครับก็เจาะได้สบายๆเจาะไม้เจาะเหล็กเจาะปูนเจาะปูนนี่เซอร์ไพรส์สุดอาจจะมีมาแล้วเนี่ยผมไม่แน่ใจนะแต่เป็นตัวแรกที่ผมเจอแล้วมันกระแทกได้จริงด้วยนั้นละปูนที่ผมเจาะนี่คือหนาแบบคือตัวนี้ยังลงได้นะครับแล้วเป็นสว่านแบบไซส์เล็กด้วยไม่คิดว่ามันจะทำได้นะมันได้ทั้งเครื่องเปลี่ยนอะแดปเตอร์ได้มีแบตสองก้อนมีแท่นชาร์จราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ เท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะไปซื้ออะแดปเตอร์อย่างเงี้ยตามท้องตลาดเนี่ยซื้อตัวนี้มาเพิ่มประมาณสักร้อยหนึ่งเท่านั้นเองคุ้มมากนะดีกว่าแบบให้มาครบชุดแล้วบางทีไม่ได้ใช้นะครับราคามันก็จะแพงนี่แบบราคาแบบถูกมากนะแบตสองก้อนนะครับแล้วแบตนี้ก็ใช้กับได้อีกหลายแบรนด์เลยนะครับในเครือ Makita ใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับส่วนมุมซ้ายล่างก็เข้าไปดูได้เลยใน YouTube นะครับสำหรับวันนี้นะครับฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับไปละครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายแจ่มนะ ดีแบบดีไม่น่าเชื่อนะ <laughs> เหมือนไม่มีอะไรนะครับแต่คือโคตรดีเลยนะครับ ไปละครับบ๊ายบาย